ส่วนตัวไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไปทำไมนะคะ แล้วก็เขาก็พยายามจะพูดว่า เขาไม่ผิดเราผิดอย่างงู้นอย่างนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้วอะค่ะว่าถ้าเขามั่นใจว่าเขาถูกก็ออกมาชี้แจงเอาหลักฐานมาคุยกันเพราะฝ่ายหนูก็บริสุทธิ์ใจ หนู มีหลักฐานทุกอย่างในของฝั่งของหนูที่หนูมั่นใจว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงในฝั่งในสิ่งที่เขากระทำนะคะแต่ถ้าเขาคิดว่าเขาถูกต้องก็ออกมาชี้แจงคุยกันได้ค่ะ
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับเรื่องของการกระโดดเนี่ยผมถามว่าถ้าคนที่เป็นผู้ถูกกระทำแล้วเขามีความถูกต้องอยู่กับตัวเองเนี่ย ผมถามว่าการเรียกร้อง ความยุติธรรมมีความจริงอยู่กับตัวเองเราจะให้ความจริงตายไปกับตัวเองเพื่ออะไรถูกไหมครับถ้าเขาถูกต้อง นะบริสุทธิ์เอาหลักฐานของเขามาได้เลยนะครับยินดีที่จะบอกว่าน้องเนี่ยไปตบทรัพย์หรือว่าไปรีดทรัพย์เขาอย่างน้องเนี่ยเขาก็เปิดแชทให้ดูทั้งหมดเลยว่าไม่ได้มีการรีดทรัพย์อะไรเลยแต่อย่างที่เขาพูดถ้าบอกว่าไม่เป็นความจริงเป็นการแบล็กเมลต่างๆท่านเอามาได้เลยถูกไหมครับแต่วิธีการที่กระโดดลงมาเนี่ย มันดูไม่เห็นจะเป็นทางออกของปัญหาตรงไหนนะครับนะก็ ยินดีนะครับถ้าหลังจากที่หายแล้วก็ยินดีครับว่าจะมาชี้แจงหรือว่ามาอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้น้องดำเนินการเต็มที่แน่นอนนะครับ
ตัวผู้ชายตัวฮอตนะครับก็คือหลังจากที่เอามาพูดคุยสติอารมณ์นะครับก็อยู่ระหว่างการพูดคุยแล้วก็รอญาตินะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยเขาแจ้งว่ามีเดี๋ยวแฟนเข้ามาแล้วก็ตัวภรรยานะครับตัวเป็นคุณหมอแล้วก็ตัวทนายจะมานะครับก็ในการพูดคุยเบื้องต้นในรายละเอียดเชิงลึกต่างๆเนี่ยทางพวกผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปเจาะลึกมากเพราะว่าเขาบอกเขามีทนายนะครับก็แล้วก็ตัวญาติกำลังมาก็เป็นการพูดคุยผ่อนคลายเฉยๆครับซักถามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่า จากเหตุการณ์ที่ มีคนไปออกรายการประเด็นต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะครับซึ่งในรายละเอียดส่วนนี้ของพวกผมเนี่ยที่พูดคุยก็ไม่ได้ลงลึกกับตัวเขา
ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนช่วงเกิดก่อนเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นคะเขาถึงได้
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือเขาจะเข้าห้องน้ำนะครับทีนี้ก็คือข้างหน้ามีพี่ๆสื่ออยู่ทีนี้ก็คือเขาอาจจะยังไม่อยากสะดวกที่จะพูดคุย
พุ่งลงมาแบบนั้น ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยขอด้านหลังซึ่งก็มีให้น้องตำรวจเนี่ยคอยดูอยู่ห่างๆอยู่แล้วแต่ว่าคือเบื้องต้นเนี่ย เราไม่ได้ควบคุมอะไรเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหาอะไรในส่วนของเหตุการณ์ในตรงนี้นะครับครับผม
ค่ะ แล้วมันเป็นจังหวะยังไงครับสลัดหลุดหรือว่า
มันน่าจะช่วงแบบ แป๊บเดียวอะครับก็คือเราก็คิดว่าโอเคเขาน่าจะ อารมณ์เย็นลงแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามพูดคุยว่าเดี๋ยวแฟนมาก็เดี๋ยวให้คุยกับแฟนให้คุยกับทนายในเรื่องของรายละเอียดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ให้คุยกับทนายว่าจะต่อสู้ในประเด็นอะไรก็ว่ากันไปในส่วนนั้นนะเขามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ในเรื่องประเด็นข้อโต้แย้งในส่วนของเขาอยู่แล้วครับผม
มันมีสัญญาณแบบว่าเครียดหรือว่าอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
ทราบ
ก็ไม่มีนะครับเพราะว่าพวกผมก็ไม่ได้แต่ถามว่าเขายิ้มแย้มไหมไม่ได้ยิ้มแย้มนะครับแต่ว่าถามว่ายิ้มแย้มไหมไม่ได้ยิ้มแย้มแต่ว่าก็ จากบุคลิกที่เราเห็นตอนก่อนที่จะมาแล้วก็ตอนที่ควบคุมมาก็คือหน้าตาเขาไม่เราไม่รู้ไปนิสัยเขาก่อนอยู่แล้วว่าเขายิ้มแย้มหรือไม่ยิ้มแย้มยังไงแต่ว่าเขาไม่ได้ยิ้มแย้มครับ
ทราบอาการบาดเจ็บเขาเบื้องต้นไหมครับจากการ
ที่เมื่อกี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็
เมื่อกี้ใช่
ทางกู้ภัยเขาจับเบื้องต้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรหักนะครับที่ถามเมื่อกี้นะครับแต่ว่าก็ การหายใจก็ยังหายใจอยู่แต่ว่าตอนกู้ภัยสอบถามเนี่ยเขา ไม่ตอบสนองหมายถึงว่าไม่พูดคุยด้วยแต่ว่าตอนขึ้นรถกู้ภัยไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาโต้ตอบกับทางกู้ภัยยังไงบ้างนะครับ
ซึ่งผมเป็นผู้เสียหายนะครับน้องคะน้าก็ยินดีที่จะเป็นพยานให้ในส่วนนี้ทางเราก็จะดำเนินคดีในส่วนที่ปลอมไลน์ผมเองด้วยนะครับในเรื่องอื่นๆตามที่คุณกันกล่าวมาคงจะขอดูพยานหลักฐานหลังจากนี้นะครับแล้วพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดสถานใดอีกหรือไม่หรือจะมี ผู้เสียหายรายอื่นอีกหรือไม่นะครับก็จะได้แจ้งให้ผู้ที่รับความเสียหายทราบว่าประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้หรือไม่อย่างไรครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมท่านผู้บัญชาการนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ กรณีที่เราเนี่ยไปเจอไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายในโลกออนไลน์นะครับ ทั้งแอปหาคู่หรือในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ แล้วก็อ้างตัวทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ อ้างสารพัดอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ โดยเฉพาะถ้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เพราะว่าปัจจุบันมิจฉาชีพใช้มุกเนี้ยเยอะนะครับ ไปอ้างบุคคลสำคัญ ไปอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มาทำการหลอกลวง เพราะฉะนั้น พูดคุยกับใครเนี่ยนะครับ ระวังให้ดีแล้วก็เช็คประวัติเขาดีๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าจะให้โอนเงินเนี่ยเอ๊ะไว้ก่อนเลยนะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพครับ
ครับ อย่างที่คุณกัน กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ กลอุบายในการหลอกลวงเนี่ยจะใกล้เคียงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับในการหลอกลวงข่มขู่ให้กลัวแล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยหรือเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้ อะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราเอ๊ะนะครับ ไม่เชื่อไม่รีบแล้วก็ไม่โอนนะครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ